ต่อไปนะคะ การใช้ what ถามวัน วันที่ แล้วก็เดือนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำยังไงอ่า What day is today นะคะ วันนี้คือวันอะไรนะคะ It is Sunday วันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สอง What day is it นะคะ วันนี้คือวันอะไร ได้เหมือนกันถามได้ทั้งสองแบบนะคะ จะหรือจะถามเป็น What day is today ก็ได้ หรือจะถามเป็น What day is it ก็ได้นะคะ It is Wednesday นะคะ ตัวอย่างข้อที่สาม What is the date? What is the date นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คำว่า date ตรงนี้นะคะ คือวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ What is the date นะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็ตอบเป็น is eighteen July นะคะ วันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของการใช้ what ถามวัน วันที่แล้วก็เดือนนะคะ ก็คือ What is the date today นะคะ It is eighteen July คำตอบเหมือนกันนะคะ จะถามในรูปแบบข้อที่ สาม ก็ได้ หรือข้อที่ สี่ ก็ได้นะคะ ต่อไป where นะคะ where ที่แปลว่าที่ไหนนะคะ where ที่แปลว่าที่ไหนนะคะ มีความหมายว่าที่ไหนที่เป็น adverb อย่างเดียวใช้ถามเมื่อต้องการทราบเกี่ยวกับสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือที่ที่จะไปนะคะ เวลาตอบจะต้องตอบเป็นชื่อสถานที่ต่างๆ เช่น ชื่อถนน ชื่อเมือง ชื่อประเทศนะคะ และที่สำคัญจะต้องมีคำบุพบทนะคะ หรือเรียกในภาษาอังกฤษว่า preposition ด้วยนะคะตัวอย่างในการใช้ where นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างข้อแรกนะคะ ตัวอย่างข้อแรก Where is เมืองสุรินทร์ School อ่าโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนหรอ เป็นการตั้งคำถาม อยากถามสถานที่นะคะว่าเมืองสุรินทร์อยู่ที่ไหน It is in สุรินทร์ อยู่ในจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ตัวอย่างข้อที่สองถามว่า Where are the students นะคะ เด็กๆนะคะ นักเรียนไปไหนหมดนะคะ อยู่ที่ไหน คำตอบที่ได้คือ They are in the classroom นะคะ เด็กๆ พวกเขาเหล่านั้นนะคะ อยู่ที่ไหนคะ In the classroom คือห้องเรียนนั่นเอง ตัวอย่างข้อที่สาม Where are you going นะคะ พวกคุณกำลังจะไปไหนนะคะ ถามถึงว่ากำลังจะไปไหน I am going to school ฉันกำลังจะไปโรงเรียนสถานที่ของเราก็คือ school ก็คือโรงเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ Where do you live นะคะ คุณอาศัยอยู่ที่ไหนหรอนะคะ I live in Thailand นะคะ ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปการใช้ when when ตรงนี้แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่นะคะ การใช้ when นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเมื่อไหร่ เป็น adverb อย่างเดียว ใช้ถามเมื่อต้องการทราบเกี่ยวกับเวลา แต่ไม่ได้เจาะจงเวลา เหมือนกับการใช้ประโยคคำถาม what time นะคะ เวลาตอบอาจจะตอบเป็นวัน วันที่ เดือน ปี หรืออาจจะเป็นเวลาจากนาฬิกาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยคข้อที่หนึ่ง When is your birthday นะคะ วันเกิดของคุณเมื่อไหร่หรอ เมื่อไหร่คือวันเกิดของคุณใช่ไหมคะ It is in July อ่า ในเดือนอะไรคะ ในเดือนกรกฎาคม ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ When is the meeting นะคะ การประชุม เราจะประชุมเมื่อไหร่ การประชุมจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะคะ It is on Monday morning นะคะ การประชุมจะเริ่มขึ้นในวันจันทร์ ในวันจันทร์ตอนเช้านะคะ ตัวอย่างข้อที่สี่ When are you coming here? เมื่อไหร่ที่คุณจะมานะคะ I am coming here next month นะคะ ฉันจะไปใน next month next month ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สี่นะคะ ตัวอย่างข้อที่สี่ When do they go to school? เมื่อไหร่ที่พวกเขาจะไปโรงเรียนนะคะอ่า They go to school at six thirty อ่าเขาจะไปโรงเรียนเวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสรุปนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันเพื่อถามความเข้าใจในการเรียน what where แล้วก็ when ค่ะ what แปลว่า อะไรนะคะ ถามถึงอยากทราบถึงสิ่งของที่เราต้องการอย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นที่อยู่ วันของที่ชอบนะคะ หรือถามชื่อคนนะคะ ก็ได้ชื่อคนนะคะ ชื่อสถานที่นะคะ ต่อไป where where แปลว่าที่ไหนนะคะ where แปลว่าที่ไหน ซึ่งคำตอบก็คือจะต้องเป็นสถานที่นะคะ อย่างเช่นชื่อเมือง ชื่อประเทศ ชื่อถนนนะคะ when นะคะ when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ อาจจะตอบเป็น duration นะคะ ตอบเป็นช่วงเวลา หรือจะตอบเป็นเวลาก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ชุดสุดท้ายนะคะ จะเป็น which why how นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Which ที่แปลว่าอันไหนนะคะ แสดงว่าจะต้องให้เราเลือกว่าสิ่งไหนนะคะตัวอย่างในการใช้ which นะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ Which is his friends, a boy or girls นะคะเขาให้เลือกตอบนะคะ เพื่อนของเขาอ่ะเป็นใคร เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะคำตอบก็คือ a girl นั่นเองนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะข้อตัวอย่างข้อที่สองนะคะ Which is his bike อ่ารถของเขาอ่ะคือคันไหน a green bike or a red bike นะคะคำตอบนะคะ เป็นอะไรคะ a red bike ก็คือรถคันสีแดงนะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สาม Which do you like, blue or red นะคะอ่าคุณชอบสีอะไรนะคะ สีน้ำเงินหรือสีแดงนะคะ ให้เราตอบไปเลยคะ I like I like อะไร I like red ฉันชอบสีแดง หรือเราจะตอบ I like blue ก็ได้นะคะ แล้วแต่คำตอบที่อยู่ในใจเราเลยนะคะ ต่อไปคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า why นะคะ why แปลว่าทำไมนะคะ why ที่แปลว่าทำไมนะคะ หรือเพราะอะไร ใช้ถามเมื่อต้องการทราบเหตุผล สาเหตุ หรือจุดประสงค์ เวลาตอบต้องใช้คำว่า because ซึ่งมีความหมายว่า เพราะว่าหรือเนื่องจาก หรือเราจะใช้คำว่า in order to to so as to หรือ for ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ โดยมีรูปแบบโครงสร้างประโยคต่อดังต่อไปนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ใช้ ดับเบิลยู เอช question ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า why นะคะ ตัวอย่างข้อแรกนะคะ Why are you late? ทำไมคุณถึงมาสายเข้าห้องเรียนสายคุณครูก็จะถามว่า Why are you late? ทำไมคุณถึงมาสาย I'm late ฉันสาย because เพราะว่าอะไรคะ The traffic is very heavy จราจรเนี่ยรถติดมากเลยค่ะ จราจรติดขัดมากๆเลยนะคะ นี่คือเหตุผลนะคะ การถามด้วยคำว่า why ต้องตามด้วยเหตุผลนะคะ หรือตัวอย่างข้อที่สอง Why is he sad? เฮ้ยทำไมเขาถึงดูเศร้าจังอ่าทำไมเขาถึงเศร้าหรือเสียใจนะคะคำตอบนะคะ He is sad เขาเศร้านะคะ because his mother is sick เพราะว่าแม่ของเขาอะป่วยอยู่เขาก็เลยเศร้านะคะ ต่อไปข้อที่สาม Why do you like Lisa? เออถามว่าทำไมคุณถึงชอบลิซ่าล่ะ I like her ฉันชอบเขา because เพราะว่าเพราะว่าอะไรคะ She is beautiful เพราะเขาอะสวยฉันก็เลยชอบนะคะ